สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมังกรจอมแก่นนะคะ วันนี้นะคะ ทางช่องของเรานะคะ ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาชมบรรยากาศการทำงานนะคะ ของคุณปู่แมคโครนะคะ วันนี้เป็น CAT200 นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการดึง slope เนาะ แล้วก็ ปรับหน้าดินนะคะให้เรียบ วันนี้เราขุดคุณปู่แมคโครขึ้นมาทำงานนะคะ การทำงานก็ ยังแจ่มแจ๋วอยู่เหมือนเดิมนะคะ ถึงเครื่องจะโหลดช้าไปนิดนึง แต่ว่าไม่มีแอร์นะ วันนี้คนขับก็ต้อง อดทนหน่อยนะคะ เพราะว่าจะมีไอร้อนจากห้องเครื่องเนาะตีขึ้นมานะคะ ก็ยังใช้ดีอยู่นะคะเนี่ย โอเคอยู่ ก็เหมือนทุกๆวันเลยนะคะ พาเพื่อนๆนะคะ มาชมบรรยากาศเนาะ แต่ละหน้างานก็จะไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้ก็จะเห็นได้ว่าจะเป็นสวนกล้วยนะคะตรงนี้ เห็นไหมคะ สวนกล้วยไข่นะคะ ดินฝั่งนี้ก็แต่ง slope เข้าไปนะคะ ทีนี้บรรยากาศ ดีนะคะ แล้วก็ ดินก็เป็นคันแนว สวยนะคะ ทำงานดีอยู่นะคะแมคโคร ถึงจะเก่านะคะ เครื่องไม่มีโหลดนะคะ โอเคอยู่ เหมือนเช่นเดิมนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามช่องของเราอยู่นะคะ ก็กดไลค์เป็นกำลังใจ ให้กับช่องเราด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าคลิปไหนที่ถูกใจนะคะ เพื่อนๆก็ช่วยแชร์กันเนาะ ไม่ได้มีสาระอะไรมากมายนะคะ ช่องนี้ก็ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โอเค วันนี้ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ ติดตามรับชมพวกเราอยู่นะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ช่วย กดไลค์ที่ช่วยกด Subscribe ทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณมากๆเป็นอย่างสูงนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ลาไปก่อนเนาะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ